นะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆ ท่านนะครับ ร่วมกิจกรรมทำบุญนะครับ ถวายเทียนพรรษาของศูนย์เด็กวันนี้นะครับเนาะ
รอก่อน รอให้น้องเสร็จก่อน ยืนเป็นแถวค่ะ ยืนเป็นแถว